ISUZU vcross
ไม่ใช่แค่รถ
แต่เป็น เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของผม
เอกลักษณ์ของความสนุกที่ท้าทายทุกเส้นทาง
เป็นเพื่อนร่วมทางและพาหนะคู่ใจที่พาเราไปได้ทุกที่ สวัสดีครับผมหนึ่งวิรัตเกษการเจ้าของร้าน ที เจ แม็กวัน จังหวัดขอนแก่นและสมาชิกชมรมขอนแก่นออฟโรดครับ ชมรมขอนแก่นออฟโรดเวลาเรารวมตัวกันเนี่ยเราก็จะประกอบกิจกรรมเพื่อการกุศลเช่นปลูกป่ามอบสิ่งของให้กับทางโรงเรียนหรือโรงพยาบาลต่างๆเป็นกิจกรรมเพื่อการกุศลที่พวกเราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไร ในทุกเส้นทางที่เราไปเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางออฟโรดหนักๆบ้างเส้นทางลำบากบ้างถ้าทุกคนได้มาจะรู้ว่าเส้นทางจะค่อนข้างชันและก็มีหักศอกถ้าเป็นรถขับสองธรรมดาเนี่ยคิดว่าไปไม่ได้แน่นอนหรือจะเป็นขับสี่พอไปเจอทางที่มันต่างระดับเนี่ยล้อไม่สามารถที่จะหมุนเราก็มีระบบ diff lock พอเราได้ใช้งานเข้าไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าขึ้นมาได้พ้นผ่านอุปสรรคตัวนั้นมาได้อย่างง่ายเลย ISUZU vcross ตัวนี้ขึ้นได้สบาย
ผมนายกำพลหินราชา เป็นผู้บริหารของหจก.วชิรามนก่อสร้าง ปกติผมก็ใช้ ISUZU อยู่ประมาณ สามสี่ คัน แต่ผมได้ลองมาทดสอบของ V-Cross ตัวนี้ มันสามารถตอบโจทย์ผมได้เลยว่าเวลาผมใช้งานเนี่ย ออกไซต์งานผมทำงานเนี่ย แล้วก็ออก adventure เนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วครับ ดีไซน์ดูสปอร์ตและทันสมัย เบาะขนาดใหญ่นั่งกระชับขับขี่ได้ง่าย วันนี้ผมไปเจอสภาพถนนที่ค่อนข้างออฟโรดหน่อยครับ V-Cross ตัวนี้ตอบโจทย์ของคนลุยได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ เพื่อนๆเห็นก็ส่วนมากก็มีแต่ถามว่าใช้งานดีไหมแล้วก็ตอบใช้งานได้ดีมาก ผมรู้สึกว่าผมหล่อ เวลาผมขับ ISUZU คันนี้ แล้วมีเจ็ตสกีที่ผมรักอยู่ด้านหลัง ผมเป็นคนรักเจ็ตสกี และผมมั่นใจในตัวรถที่สามารถดูแลในสิ่งที่ผมรักได้ เป็นการเปิดโลกของรถกระบะ ISUZU V-Cross คือที่สุดครับ
ผมกันนะครับนายคณารักษ์เพียงสันเทียนะครับตอนนี้ก็ประกอบอาชีพเป็น detail ยาครับชีวิตประจำวันนะครับอาชีพที่ผมทำอยู่ก็จะมีการขนของบ้างนะครับอย่างเช่นต้องมีเอกสารมีของต่างๆนะครับที่จะต้องเข้าไปจัดรถเก๋งก็อาจจะไม่เหมาะนะครับก็พอได้รถกระบะเข้ามาก็ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตก็ง่ายมากยิ่งขึ้นครับพอขับไปบนท้องถนนนะครับก็รู้สึกว่ารถคันนี้โดดเด่นมากเลยขับแล้วก็ดูไม่แก่ครับทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับครับไลฟ์สไตล์ของผมนะครับโดยปกติแล้วก็จะชอบดื่มกาแฟนะครับไปเข้าฟิตเนสแล้วก็จะมีไปดูต้นไม้ดูงานศิลป์ต่างๆนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้เป็นรถเก๋งนะครับรถของครอบครัวนะครับพอได้มาดูคันนี้นะครับก็รู้สึกว่าชอบภายในแล้วก็ระบบของมันนะครับซึ่งมีการอัปเกรดฟังก์ชันต่างๆที่พัฒนามากยิ่งขึ้นแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้รู้สึกว่า ISUZU V-Cross นี้มีฟังก์ชันภายในแล้วก็ภายในที่สวยงามทำให้ตอบโจทย์ของผมมากๆเลยครับผมจะเลือกรถนะครับก็เลือกจากรูปทรงภายนอกก่อนระดับแรกนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะครับผมก็จะดูความปลอดภัยนะครับของรถแล้วก็ช่วงล่างนะครับเพราะว่าผมนั้นเดินทางค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเน้นช่วงล่างที่ดีแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่ง ISUZU V-Cross ตัวนี้นะครับก็ตอบโจทย์ของผมทุกๆอย่างเลยครับ
คือสมรรถนะก็ดีอยู่แล้ว คือไว้ใจได้ครับ เรื่องช่วงล่าง แล้วก็ระบบ safety ต่างๆที่มีอยู่ในตัวรถผ่านได้ทุกเส้นทาง
สมรรถนะนี่ถือว่าสุดยอดครับ แล้วก็ช่วงล่างเขานิ่มมาก
ทางโค้งที่เราเจอเนี่ยเกาะถนนได้ดีครับ ไม่มีการโยน การเลี้ยว การการบังคับพวงมาลัยแม่นยำ นุ่มนวลหนึบ ISUZU คันนี้พาเราไปสร้างรอยยิ้มให้กับชุมชนได้
สำหรับการบริการของ ISUZU นะครับก็มีการดูแลทั้งก่อนขายหลังขายเป็นอย่างดีซึ่งทำให้ผมนั้นประทับใจกับ ISUZU มากๆครับ
ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
ลุยทุกวันกับ V-Cross
ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ตัวจริงทุกเส้นทาง
การทำดีบางทีก็มีอุปสรรค แต่ V-Cross คันนี้แหละครับ ที่ทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคไปได้